สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ในช่อง Fuji Channel นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ของควาญช้างนะครับ ก็ตอนนี้ฟูจิก็กำลังจะคาดขยะนะครับ ออกจากหลักพลายงามนะครับ วันนี้พ่อไม้ก็ไม่อยู่ด้วยนะครับ ต้องช่วยดูกันนะครับ ว่าพลายงามอยู่ในช่วงอารมณ์แปรปรวนนะครับ อันตรายมากนะครับ ช่วงนี้นะครับ เขาจะหันมองควาญตลอดนะครับ เขาจะระวังตัวนะครับ มันก็รู้สึกว่าจะแห้งมาหลายวันแล้วนะครับ นี่นะครับ ถึงน้ำมันไม่ออกเราก็ยังไม่กล้าไว้ใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากลัวเขาจะอั้นนะครับ ตกอั้น ตกอั้นคือตกแบบน้ำมันไม่ออกนะครับ ร่างกายสมบูรณ์นะครับ แต่น้ำมันไม่ออกนะครับ ก็จะมีอารมณ์แบบหงุดหงิด ขี้หงุดหงิดสักหน่อยนะครับ ก็ลุงเลนนะครับ ก็มาช่วยดูนะครับ ดูสายตานะครับ เขาจะจ้องมองควาญตลอดนะครับ ฮะ โอ้ แกนกลฮะครับ ไงนี่ ครับ วันนี้พลายงามรู้สึกคึกนะครับ วันนี้เล่นกล เล่นกลตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงบ่าย 2 เลยนะครับ ทั้งแทงดินทั้งเตะดินนะครับ โอ้ เราไม่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปให้รับชมนะครับ ตอนนั้นแบบเล่นกลแรงมากเลยนะครับ ทั้งเตะเสานะครับนี่ หันขาหลังนะครับ เตะเสาด้วยนะครับวันนี้ ฮะ โอ้ ไอ้กระเทือเลยฮะ ไอ้นี่นะ โอ้ ไม่มีโทรศัพท์ถ่ายเลยครับ สงสัยครับ นี่ครับ น่าจะเป็นฝีมือเจ้าพลายงามนะครับ เล่นกลวันนี้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี้ตอนพี่สิริมงคลอยู่ที่นี่นะครับ เสาปูนที่โอบเสาไว้นี่ไม่แตกออกจากเสาไม้อย่างนี้นะครับ ก็เป็นอาการของช้างวัยรุ่นนะครับ แทงดินพรุนพรุนหมดเลยนะครับ สังเกตได้ที่บริเวณข้างๆ หลักของเขานะครับ ดูนะครับ มีแต่รอยงาแทงทั้งนั้นเลยนะครับนี่ เล่นกลแรงมากเลยนะครับ วันนี้พ่อแม่ไม่อยู่ เจ้าพลายงามก็จะดีใจเป็นพิเศษนะครับ <laughs> พ่อไม่อยู่นะครับ วันนี้ขอเล่นระบายหน่อยนะครับ เอาซะเต็มที่เลยนะครับ แต่ก็ดีนะครับที่โรงพี่มงคลของเราสูงนะครับ ขนาดสูงนี่ยังมีการความสามารถนะครับ เอาต้นหญ้าตีสังกะสีได้นะครับ <laughs> ได้ยินแต่เสียงสังกะสีนะครับ ความสามารถนี้ <laughs> ล้ำเลิศมากครับ ขาหลังนี่ครับ เตอะเตอะเทียฮะ นี่ครับ ถ้าขาหลังนี่เลยเสาอีกนะครับนี่ พลายงามบอกว่า ผมเปล่านะครับ <laughs> ผมแค่เขี่ยเล่นเฉยๆเอง ดูนะครับ ฝีมือเจ้าลูกชายนะครับ ครับ มีดูร่องรอยนะครับ โอ้ สุดยอดมากเลย เขี่ยบึนตวงมา ตวงไอ้รถเซอร์เหรอ <laughs> หมุนเร็วมากเลยนะครับ ไม่ใช่ต้นสับปะรดโบ <laughs> ฟูจิพูดซะตกใจเลยนะครับ งากระเด็นนะครับ <laughs> ถ้างากระเด็นบ่อยขนาดนี้นี่ โอ้ พ่อไม้คงจะคุมขมับเลย ฮะ เทเพราะไอ้ปีเตอร์ครับ แต่งวงมันอะถึงอยู่ ก็กวาดหลักออกจากหลักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะเก็บขึ้นรถใส่นะครับ <laughs> ไอ้นั่นน่าใจตัวนั่นนี่เลยเนาะ ขนาดไตบีห้อยเนี่ย คันห้อยหนึ่งสำหน้าเลย แต่ตาเขายัง สายตาเขานี่ยังเป็นมิตรกับควาญของเขาอยู่นะครับ ยังเชื่อฟังนะครับ นี่พ่อไม้ก็ไปส่งคุณยายนะครับ ไปโรงพยาบาลนะครับ ก็ลุกไปแต่เช้านะครับ ฟูจิก็ก่อนไปเรียนก็คาดไว้นะครับ คาดไว้ ก็รอเก็บช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าถ้าเก็บขึ้นรถไฟด้วยก็กลัวจะไปสายนะครับ โอ้ ยังอ้วนอยู่เลยนะครับนี่ เนาะ ลึงเลยนะ เหมือนช้างป่ามากเลยนะครับ
ลึงใหญ่มากเลย
ดูขาหน้าขาหลังนะครับ ใหญ่บึกบึนมากเลยนะครับ เหมือนช้างป่าเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาอัปเดตอาการพลายงามนะครับ ว่าวันนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็น้ำมันไม่ออกนะครับ
เริ่มซึมแล้ว เวลากินน้ำ ไหน เวลากินน้ำชอบอันนี้ออกตรงรูอะนิดนึง
ก็ไอ้เจียงไอ้ โอ้ ไอ้โวไปทันบืน ขมับไปดงปลูเบอร์ นี่ครับ
เวลากินน้ำทีไรมันชอบซึมออกตรงรูนี่มันคลั่งเลยเวลากินน้ำ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องฟูจิ Channel ด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็ต้องขอตัวกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ